สวัสดีครับผม วันนี้สิเสนอเมนูต้มเอียนครับ เห็นบ่พี่น้อง ต้มเอียนปลาไหลครับ ข้าวหม้อต้มน้ำครับ ตะไคร้ลงไปครับ พริกลงไปครับ ครับพี่น้องเอียนครับ ตัวแบบใจครับต้มตัวเดียวก็พอแล้วครับ ครับ มาลุยเลยครับ เอาพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับ เอาเอียนลงใส่นะครับตอนนี้พี่น้องเลย ปาดปาดปาด เป็นไงบ้างครับพี่น้อง โอ้ย ครับรอสักครู่ครับ ต้มใส่เปื่อยๆก่อน ไปตูลงใส่ ให้กะเพราไหม เออไอ้ยะ
เอียนไง
คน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 
เบิ่งที่ก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เบ้อเปื่อยแล้วบ่
ละเอียดเลย
ไป พี่น้องซิมน้ำเบิ่งแซ่บบ่ นัวบ่
อืมแซ่บมาก
เบิ่งมาซิมเลย
สุดยอด
มาซิมน้ำมาซิมตอน
เดี๋ยวจะหนาก็ตอนเลยพี่น้อง
เบิ่ง อืม
ทาย
จวดจ้าด จวดจ้าด
ใช่
ใช่ไหมอืม
เราก็
อืมบ่ฮ้อนหรอก อืม
อืม